บ้านเราก็ทำธุรกิจนะคะ พี่น้อง ธุรกิจอะไรบ้าง มาเบิ่งพี่น้อง ธุรกิจขายฟอยล์นะคะ พี่น้อง ขายฟอยล์ บ่แม่นฟอยล์สูบม้าเด้ บ่แม่นฟอยล์สูบม้าพี่น้อง นี่ เป็นฟอยล์ใช้กวาดบ้านนะคะ ทำจากต้นมะพร้าวโคกนะคะ พี่น้อง อันนี้ นี่แหละเพิ่นฮ้องต้นมะพร้าวโคก คันละ 60 บาทนะคะ พี่น้อง คันละ 60 บาท มาซื้อได้อยู่หน้าบ้านเลยนะคะ พี่น้อง นี่เป็นฟอยล์ต้นมะพร้าวโคก แล้วก็ฟอยล์หญ้าแฝกนะคะ พี่น้อง ฟอยล์หญ้าแฝก อันนี้ฟอยล์ต้นมะพร้าวโคกนะคะ พี่น้อง ธุรกิจขายฟอยล์ ขายฟอยล์พี่น้อง ช่วงนี้บ่มีการบ่มีงาน พ่อเราก็สิถักฟอยล์ขายอย่างเดียวนะคะ พี่น้อง บ่แม่นฟอยล์สูบม้าดอก บางคนก็หาว่า โอ้ย เขาอันเฮ็ดหยัง เขาคืออันมีกินมีใช้พะนะ ว่าเขาเฮาขายม้าพี่น้อง มาที่แท้เฮาขายฟอยล์พี่น้องเอ้ย ขายฟอยล์ ขายฟอยล์ เข้าใจตรงกันนะคะ พี่น้อง ขายฟอยล์ ขายฟอยล์ บ่แม่นฟอยล์สูบม้าดอก ฟอยล์กวาดเฮือน